สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม FIFA Online สาม วันนี้จะมาทำอะไรกัน เราจะมาเปิดกล่องกันครับ นี่ครับ อ้าว ได้ไอเทมเลย อืม นี่ ผมหมักไว้ ยี่สิบหกใบละ นี่การ์ดเจ็ดพันอ๋อ การ์ดเจ็ดพัน ไอ้พวกนี้ผมได้จากแอปแก๊สการีน่านะครับ แก๊สของการีน่าก็มันจะทำให้เราสามารถสุ่มของไอเทม ตอนนี้มันมี FIFA กับ My Hero of Neos อยู่ สองเกมนะครับ แต่อีกหน่อยเห็นในเห็นภาพตัวอย่างในนั้นมันมีมีเกม แอล โอ แอล ด้วยแต่ยังไม่ลงเลย สงสัยต้องรออัปเดตสักพักครับ ครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดเกมตามวัน วันนี้เนาะ ก็จะได้แพ็คนักเตะหนึ่งคนหนึ่งใบนะครับ การ์ดสิบล้าน คัดห้าสิบชื่อ การ์ดหนึ่งล้าน ตัวเปลี่ยนทีม คัดนักเตะสองร้อย นักเตะหกสิบห้า ตัวจำลองลีด การ์ดสองหมื่น แล้วก็แมตช์รีบอร์ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เปิดหนึ่งกล่องนะครับ กล่องเงินครับ โอ้ ได้หกสิบห้าครับ เปิดชิ้นครับ ขอล้านได้ครับ บักน้อยครับ อยากได้สิบล้านครับ โป้งครับ ได้สองหมื่นครับ ขอห้าสิบชื่อเลยครับ ห้าสิบชื่อครับ ห้าสิบชื่อครับ มาครับ ห้าสิบชื่อครับ ได้แมตช์รีวอร์ดครับ แย่เลยครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราเราจะเอาเงินไปใช้อะไรบ้าง มีแสนหนึ่งอ๋ออ่า เรามาไหนๆก็ไหนๆนะครับ เรามาดูว่า ยี่สิบหกใบเนี่ย กับสุ่ม E P เนี่ยจะได้สักกี่บาท ตึ้ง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 ได้อะไรเนี่ย ผมจะเปิดทิ้งไว้นะ โอ้ยแปดพันหรอ อืมอืมเราจะได้สักเท่าไหร่
ยังไม่ต้องการได้ยินเสียงคำปลอบใจ ในวันที่เธอได้มาทิ้งตัวฉันไป
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ยังจดจำเอาไว้
สองหมื่นเจ็ดแล้วครับ ไปที่สองหมื่นเจ็ดนะครับ เหลืออีกสิบหกใบครับ น่าจะได้อยากได้แสนหนึ่งก็ได้คุ้มมั้ง คุ้มแล้วเปล่าวะ แสนหนึ่ง ได้อยู่มั้ง เสียใจ อย่างนี้เรื่อยไป รักที่มืดมนฉันก็บางคน มันอยู่กับความเสียใจ ฉันร้องไห้เพราะบาดแผลเจ็บแค่ไหน รักบางกาย ทลาย เจ็บช้ำไป จบโอ้โหตอกย้ำครับน้ำตาไหลแน่นอนครับ ตอนนี้มีแปดหมื่นเจ็ดครับแปดหมื่นแล้วครับ โอ้สองหมื่นได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้อุ้ยได้อยู่ เจ็ดเค แสนครับแสนครับได้แสนครับ แสนได้อยู่ครับ เกินนะครับ ครับตอนนี้ไปที่แสนหนึ่งหมื่นแสนสองหมื่นสองพันครับ อีกใบนึงครับ ได้ไปสองพันครับใบสุดท้ายนะครับ สุทธิก็ได้ สุทธิได้อ่า สองหนึ่งสอง หกสอง สามเก้า Epi นะครับ แต่ละมาหกสิบห้าครับ แต่ละที่อยากได้ครับธีรศิลป์แดงดาครับธีรศิลป์แดงดา อ่าเรามาดูกันว่าจะได้ไหมครับ เอาละครับ เดี๋ยวครับต่อแสงมาครับ ครับไม่ใช่ครับ เอ้ยภาพมันเตะไม่ขึ้นด้วย อ๋อ เอ็นหน้าเหรอ ใบนี้ครับผมว่าธีรศิลป์แน่นอนครับ อือไม่โผล่ครับ หกสิบอีกใบหนึ่งเปิดเลยเปิดเจอ โอ้นิ่งนิ่ง เอ๊ะตอนนี้มีสองแบบแล้ว โอ้ทำไมมันแหลกเงี้ย รายชื่อเตะ จวนมาตาจวนมาตาจวนมาตาเซิร์ชเซิร์ช อ่าไม่แพงไม่แพง สองตัวที่ มาสองตัวสิ โอ้บวกหกยี่สิบล้านเลย ยากครับ เดี๋ยวมาติดบวกครับ วันนี้ขึ้นบวกสี่ ปึ๊บมาครับนี่ครับ สองนะครับ ถ้าสองแตกนี่กูหนึ่งบวกสามเลยนะ กูใจนะวันนี้กูบ้านะ บ้านะโป้งครับบินนะขึ้นมาแล้วครับวันนี้เลิกดีครับ สองบวกสามเลยครับ มาครับ มาครับ โอ้ยไม่กล้าดูเลยครับ ติดปะครับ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 ไปครับติดครับโอ้ มาเลยครับมาเลยครับชวนมาตาบวกสี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับมาดูกันต่อครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ subscribe channel ผมไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราจะมาบวกขึ้นบวกห้านะครับดูว่าจะได้ไหมครับ อือหือ อือหือเป็นไงไม่ต้องใช้สูตรเป็นสังวงสังเวยอะไรทั้งนั้นอ่ะ อือหือเต็ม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  อืมเท่าไหร่เนี่ยโอ้สอง โอ้ขึ้นเลยขึ้นเลย ชวนมาต้าบวกสี่ครับอือหือ มาว่ะมาว่ะ แปดสิบแปด อืมอืมเพียบครับ สี่ครับ เลเวลสิบสองครับ อืมอืมมึงแปดเก้าเลยมึงนี่เลเวลสิบสองนี่ อืมยืนกลางได้เลยเนี่ย โอ้โห อาร์ เอ็ม เดี๋ยวกูใช้ใครวะอ๋อ ใช้ได้ใช้ได้ นี่เอสเซียง เอสเซียงเอสเซียง อือเป็นไงมึง อืม ยังยังค้างอยู่ครับอารมณ์ค้างครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามอย่าลืม ช่วยกัน subscribe นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นชวนมาตามบวกห้าครับ subscribe กันด้วยนะครับ กับนัด เอ็น แอล พี ครับครับสวัสดีครับ